สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยอยากกินแกงอ่อม ตีนไก่ ใส่ผักเนาะ เอาตีนไก่มาต้มได้แล้วค่ะบัดนี้แม่น้อยสิเอาไปยินน้ำก่อนเด้อค่ะ เอาไปรินน้ำออกก่อน จ้ะจากนั้นแม่น้อยก็จะใส่เครื่องที่ตำไว้เนาะ ในเครื่องเฮาสิมีตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมพริกแห้งนะคะ ใส่ลงไป ความเผ็ดก็อยู่ที่เฮาต้องการเด้อจ้ะเด้อส่วนมากแม่น้อยจะใส่เป็นพริกแห้งซะมากกว่าเนาะค่ะเนาะ พริกสดแม่น้อยเฮ็ดเป็นลูกโดดนะคะแม่น้อยจะคั่วก่อนค่ะ คั่วเครื่องให้หอมก่อนนะคะ ฝนตกแน่มา อัน ความอยากแพงบ่ได้ก็ซื้อมื้อนี้ เห็ด มีเห็ดเข็มทอง มีบันผักกวางตุ้ง แล้วก็บักอึเด้อจ้ะเด้อแม่น้อยซื้อของมันมาจากสเปนค่ะผักพวกนี้นะคะ แม่น้อยคิดอยากหลาย ซื้อแล้วก็แบ่งแม่พินนำอยู่ดอกจ้ะบักอึคนละเคิงใหม่ คั่วก่อนนะคะ คั่วให้หอม ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ผงนัวก็คือผงชูรสนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคุณเรียกเสียงแซ่บ โคตรโครบอกพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง ใส่ในช่วงขัวไก่คันไผบ่กินตีนไก่สิเป็นหมูเป็นเนื้อ สุดแต่แต่เด้อจ้ะเด้อ นี่สิแกงลาว อ่อมหั่นล่ะค่ะแต่ว่าบ่มีผักอีตูมื้อนี้หาซื้อผักอีตูอยู่ในร้านจีนบ่มีเลยพี่น้อง ไม่ได้เลย ใส่บักอึลงไปค่ะ ผักสุกยากเนาะ ใส่ลงไปก่อนผักกระจ่อนกับเห็ดนี่ใส่ทีหลังผักกระจ่อนหรือผักกวางตุ้งนี่แหละค่ะแม่น้อยเอิ้นนะคะ คนอีสานก็เอิ้นผักกระจ่อน คนไทยก็กวางตุ้ง ใส่น้ำสดโคกๆมื้อนี้คือสิมีแห้ง คั่วหอมให้มันหอมเครื่องก่อนเด้อค่ะเด้อบ่ต้องฟ้าว แกงนะมันแกงคือกันแหละค่ะใส่เครื่องปรุงแต่ว่าเทคนิคด้วยการใส่เครื่องปรุงช่วงเวลามันสิบ่คือกันค่ะ มันก็สิแซ่บต่างกันอยู่หม้องเราปรุงนี่แหละค่ะ เตรียมน้ำก่อน น้ำล้างครกอีกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยวันนี้จะอ่อมใส่ข้าวคั่วนะคะ เสียดายบ่มีผักชีลาว บ่มีผักอีตูเลย คั่วให้หอมก่อน พอหอมแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แม่น้อยก็จะเติมน้ำอีกอยู่เพราะว่าแม่น้อยอยากซดน้ำ เปิดไฟให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวเฮาใส่ทีหลังนะคะ ตีนไก่เฮามันพอดีแล้วค่ะ เฮาสิต้มบักอึให้มันสุกซะก่อนนะคะ ใจเย็นๆ รอสักครู่ค่ะ เอาละจ้ะ บักอึก็สุกแล้วเนาะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่ลูกโดด ใส่ผักกระจ้อนลงไปค่ะ คน ซดน้ำ แต่หั้นบ่เอาน้ำหลาย ใส่อันข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็บ่มีแฮงตำพี่น้องเอ้ย แหลกแน่บ่แหลกแน่ อุตส่าห์กินไป ใส่น้ำเพิ่มจักหน่อย เพื่อข้าวคั่วมันสุกมันก็สิแข็งโพดนะคะ แกงง่ายๆ บ้านๆ สไตล์แม่ไหย่น้อย ข้าวคั่วสุกกะถือว่าเสร็จเรียบร้อย น้ำนี่พอแล้ว ใส่ปลาแดกบัดนี้ ใส่ปลาร้า ซิมก่อนค่ะ จั่งสิได้ฮู้ เพราะเฮาใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนี่สิเฮ็ดให้อ่อมหอมๆ นะคะ ปลาร้า ปลาแดก ปลาร้า อ่อมนี่มันต้องหนักปลาแดกแหน่จักหน่อย มันแซ่บค่ะ รอมันเดือด ข้าวคั่วสุกก็ใส่ได้จ้ะ ซิมอีกจักหน่อยก่อน สดพอดีแซ่บ หอมนัวปลาแดกได้การ เตรียมข้าวเตรียมน้ำ พร้อมกินเลยจ้ะ ให้มันเดือดอีกจักหน่อยพี่น้อง ปิดฝาไว้จักหน่อยจ้ะ เอาละจ้ะ เรียบร้อยแล้ว แม่น้อยก็สิตักขึ้นมาใส่ถ้วยให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมาซดนำกันจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า แกงตีนไก่เนาะค่ะ แกงอ่อมตีนไก่ใส่ผักก็เป็นตากินบ่คะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า รับรองว่าแซ่บชัวร์เด้อค่ะเด้อ แต่แซ่บบ่ มาเด้อมากินนำกันพี่นะ เบิ่งข้างหน้าเป็นตาซดบ่ ทางพุ้นก็เดือดปักๆ อยู่จ้ะ แม่น้อยสิปิดไฟเก็บแล้ว ไว้แต่อุ่นกินนำเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ